ขึ้นไปทำอะไรบนนู้นน่ะ
มาหามะม่วงสุกกิน <laughs> นี่
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะวันนี้นะคะเรามาแบบ advance ค่ะเราอยู่กันที่ต้นมะม่วงอะไรเนี่ยแม่
กุ้ยเฟยค่ะ
ค่ะมะม่วงกุ้ยเฟยนั่นเองค่ะ อันนี้มาหามะม่วงสุกกินนะคะนี่
สีสวยมาก
ค่ะอันนี้นะคะมะม่วงกุ้ยเฟยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ จากไต้หวันค่ะ จะนิยมกินผลสุกกันค่ะ รสชาติเขาก็จะหวานหอมมันอร่อยนะคะ ก็จะหวานค่ะ ก็จะเน้นไปที่หวาน มะม่วงกุ้ยเฟยนะคะ รูปทรงเขาก็จะเป็นแบบกลมๆค่ะ ลูกไม่ใหญ่มาก จะทรงแบบคล้ายๆหัวใจแบบกลมๆแล้วก็มีตูดนิดนึงนี้ ดูตรงนู้นก็ได้ดูตรงนู้นก็ได้ ลูกเขาจะแบบทรงน่ารักดี
หัวใจ
สีเขาจะเป็นแบบสีแดงๆเนาะ
ชมพู
มีลูกสุกให้กินบ้างไหมแม่ ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้ยังไม่สุกดีเลย
นี่ผลสุก
โอ้ สีสวยเลยผลสุก
สวยมาก
มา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 ชิมกัน
ดู
โอ้ ฉ่ำมาก สีสวยมากเลยค่ะนี่
ใช่กลิ่นหอม น้ำลายไหลเลยค่ะ
ว้าว
อืม
โอ้โห
น่ากินไหมคะ
ฉ่ำมากเลยนะคะดู อืม หวานหวานมาก แล้วเขาแบบฉ่ำน้ำมาก
หวานฉ่ำ
ชุ่มคอเลยสดชื่นเลย
หวานฉ่ำหวานเย็น
รสชาติเขาแบบเน้นไปที่หวานแต่แต่ว่ามันก็จะมีออกมันๆนิดหน่อยแบบปลายลิ้น แต่ว่าหวานฉ่ำมากค่ะรสชาติเขา ถ้าเกิดว่ากินแบบห่ามๆนะคะเขาก็จะมันมากกว่านี้ค่ะ จะหวานมันค่ะ
มีกลิ่นหอมค่ะ
หอม ค่ะสำหรับคนไหนใครนะคะที่สนใจกิ่งพันธุ์ของมะม่วงพันธุ์กุ้ยเฟยของเรานะคะ อร่อยหวานปลูกง่ายติดผลดกอย่างนี้ สามารถมาได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ของเราค่ะ หรือไปที่เพจ Facebook ของเราก็ได้ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่า
บ๊ายบาย